สวัสดีคะ่ะสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมองคลใน EP ีที่741กันค่ะพี่พี่กำลังรับชม EP ีที่741กันนะคะวันนี้มีพระบ้านพระเก่าเก็บในแท้ดําเดิมมาแบ่งปันให้กับพี่พี่ได้รับชมกันทั้งหมด20รายการค่ะหากวันนี้นะคะพี่พี่ท่านใดสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะกติกาง่ายๆเลยนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นรายการที่4วันนี้นะคะเป็นพิธีเททองและปลูกเสกนะคะโดยพระครูภาวนาพิรัตหรือหลวงปู่ทิมวัดระหันไร่จงังหวัดระยองค่ะได้รับไปทั้งหมด5องค์เลยนะคะเป็นของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆหรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะหมายเลขที่7นะคะรายการนี้นะคะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อพรมค่ะพี่พี่เป็นรูปเหมือนปั้มหลวงพ่อพรมพิมพ์เข่ากว,ว้างนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะปิดให้ทานจองกันให้ทานค่ะมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นท่านใดสนใจได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะน้องขอแสดงความยินดีร่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะหรือท่านใดจะสนใจหมายเลขที่13นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ๆวันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะมีทั้งหมด20รายการเลยค่ะสนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมาย แล้วก็สายดวนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์0891927153 0891927153จะส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสรียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขนึงค่ะวันนี้นะคะรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขอเปิดด้วยสร้อยเส้นนี้เลยนะคะห้อยด้วยเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่สร้อยเส้นนี้อนอ่เส้นยาวเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นสร้อยเส้นยาวนะคะเป็นลูกประคำนะคะพี่ๆตรงนี้เป็นลูกประคำนะคะแล้วก็เป็นทองเหลืองนะคะเป็นตะกุดทองเหลืองลูกประคำค่ะสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นยาวเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมด้วยนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะวัดเขาบันไดอิกนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมเหรียญกันชัดๆนะคะีค่ะเป็นเหรียญปีศูนย์ะคะอายุท่าน82ปีนะคะพระ รูยานวิลาาหรือหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิกคะ่ะพี่พี่เหรียญสวยมากๆเลยนะคะได้ซอยพร้อมเหรียญไปเลยนะคะรายการนี้ค่ะมีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะด้านหลังเหรียญนะคะรอยจานยันอัขระท่านชัดค่ะเส้นนี้ท่านใดรับนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้นะคะพี่พี่เส้นนี้นะคะที่5 5 0าบาทเท่านั้นค่ะเส้นนี้นะคะ5 5 0บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะพี่พี่นี่ค่ะได้พร้อมเหรียญไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบาทเท่านั้นค่ะน้องขออนุญาตเก็บสักคู่นะคะท่านใดารอชมหมายเลขไหนอยู่นะคะเดี๋ยน้องไล่ไปให้ครบทุกหมายเลขเลยนะคะพี่พี่หมายเลขหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขสองค่ะรายการนี้นะคะเป็นตระกุดนะคะ มุงคลน,นะคะของหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงวัสพานสูงจังหวัดนนทบุรีค่ะประเภทเป็นพระเครื่องรางนะคะท่านจะได้รับนะคะตะกรุดดอกนี้พร้อมใบป,ประกาศเกณฑ์นิยมฉบับนี้เลยนะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะคะของหลวงปู่เอี่ยมค่ะท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้เลยที่ห้าร้ยห้าสบาทค่ะห้ายห้าบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะตรงนี้เป็นทองแดงนะคะพี่ถักเชือกเดเดิมเลยนะคะหัวตะกรุดท่านครบเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นขอหลวงปูเอี่ยมนะคะพันเกียวได้งดงามเลยนะคะพี่แล้วก็เป็นถักเชือกเดิมๆเลยนะคะได้รับตะกุดพร้อมใบป,ประกาศไปเลยได้พี่ด้านหลังค่ะเป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะท่านใดสนใจดอกนี้นะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทพร้อมส่งนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลข3าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระคุณแผนผงพงไพรนะคะของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัตรหรันไรจังหวัดระยองค่ะเป็นคุณแผนนะคะห้าเหลี่ยมนะคะพี่พี่นี่ค่ะเนื้อหามวลสารดีเลยนะคะพ,พี่ดูนะคะผิวพระเดิมๆอิมองสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพร้อมกล่องค่ะพี่พีจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะ่อยแบ่งปันนะคะวันนี้ที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พีด้านหลังนะคะ ฝังพระนาคปกนะคะสององค์ค่ะมีตะกุด4ดอกนะคะพี่แล้วก็ฝั่งพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะหากันยากนะคะพี่พีให้ทันกันนะคะรายการนี้ท่านไดรับวันนี้ไม่รอช้านะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขสี่ะคะ่ะพี่พี่รายการนี้นะคะ เป็นเททองและปลุกเสกโดยพระครูภาวนาพิรัตหลวงปู่ทิมวัตรหันไรจังหวัด,ดรรยองหน้ากล่องท่านอัคระไว้ท่านชัดนะคะพี่จะได้รับไปเลยนะคะชุดนี้นะคะทั้งหมด5องค์ด้วยกันค่ะเป็นรวมพุทธคุณของหลวงปู่ทิมนะคะมีอ่าเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะของหลวงปู่ทิมค่ะพระกิ่งชัยวัดหลวงปู่ทิมนะคะหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะแล้วก็ปิดตานะคะยันยุ่งหลวงปู่ทิมค่ะสั่งกระจายหลวงปู่ทิมนะคะท่านได้รับรายการนี้นะคะปล่อยให้เลยที่450บาทค่ะ 4 5 0บาทเท่านั้นเลยนะคะพ,พี่จะได้รับไปเลยนะคะทั้งหมด5้าองค์ด้วยกันค่ะเน่ยเป็นเนื้อตะกัวนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะตายฐานนะคะองค์สวยค่ะถาได้รับทั้งหมด5องค์ของหลวงปู่ทิมนะคะท่านได้รับ450บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขสีนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลข5ค่ะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเงินค่ะวัดบางคานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆพ,พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมเช่นกันนะคะท่านใดที่ไม่ทันใน e ีพีก่อนๆนะคะเนี่ค่ะหน้าตาอุค์พระท่านชัดพร้อมเลี่ยมเลยนะคะแบ่งปันให้ที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ หลวงพ่อเงินบางคันพิจิต Susan. นะคะพ,พี่ได้รับองค์พระไม่พ,พอองค์นี้พร้อมเรียมนะคะที่ได้ไปนะคะคขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยค่ะรายการนี้ค่ะแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้ชาวบูชาได้เก็บกันทัลเลี่ยมกันน้ําเลยนะคะพี่400บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเล็6ค่ะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคันเช่นกันนะคะองค์นี้เรียกกันว่าเป็นจอบเล็กนะคะพ,พี่จอบเล็กของหลวงพ่อเงินค่ะ ท่านได้รับจบเล็กรายการนี้น้องปล่อยให้เลยที่350บาทพอค่ะพี่พี่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะคะเฉพาะวันนี้ EP นี้เท่านั้นนะคะท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะรายการนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้เลยที่350บาทเท่านั้นนะคะพี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมาเล็กเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อพรมนะคะพี่รูปเหมือนปั้มหลวงพ่อพรมนะคะพิมพ์เข่าวกว้างค่ะหลังเต็มปี2516วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสวยมากๆเลยนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอน,นะค่ะพี่เนี่ยค่ะได้รับองค์พระพร้อมใบป,ประกาศไปเลยนะคะหลวงพ่อพรมใต้ฐานนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะท่านได้รับรายการนี้แบ่งปันให้ที่550บาทค่ะ 550บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พี่รายการนี้นะคะค่ะด้านหลังนะคะอักขรไว้บบว่าวัดช่องแคนะคะสวยมากๆค่ะพี่550บาทเท่านั้นนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้น้องยินดีมากๆเลยนะคะวันนี้แบ่งปันให้พี่พี่นะคะ ต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขแปดค่ะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อพรมวัดช่องแคเช่นกันนะคะพี่องค์นี้นะคะพร้อมเลี่ยมค่ะเจ้าของเดิมเขานําไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้เลยนะคะนี่ค่ะเป็นองค์หล่อทองเหลืองนะคะสวยไม่แพ้กันค่ะท่นานใดศรัทธาหลวงพ่อพรมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์น,นะคะองค์นี้ท่านไดรับนะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่400บาทเท่านั้นค่ะ 400บาทค่ะพี่พองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆค่ะพี่พเก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะเนี่ค่ะให้เป็นของขวัญฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพรักได้เลยนะคะองนี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะสวยจริงๆค่ะ400บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลข9ค่ะอง์นี้นะคะเป็นครอะห์ผงของขวัญค่ะหรือหลวงพ่อสดนะคะพี่พปากน้ํานะคะ ผงควงควันรุ่นหนึ่งนะคะพร้อมเลี่ยมพับปล่อยที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะด้านหลังนะคะเป็นพระเนื้อผงรอยจานยันอาัคาระท่านเต็มพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านใดสนใจหมายเลขนี้นะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะ400บาทเท่านั้น่ะวีดูพร้อมเลี่ยมนะคะสวยมากๆค่ะ400บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะวัดอุดมคงคาราคงคาคิรีเขตนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดํานะคะเหรียญพ่อผางนะคะรายการนี้ปีหนึ่งสองค่ะเหรียญพ่อผางปีหนึ่งสองท่านได้รับนะคะวันนี้พิเศษให้เลยสามร้อยห้าสิบาทค่ะสามร้อยห้าสิบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดํานะคะมาพร้อมเรี่ยมกันน้ําเลยนะคะสามร้อยห้าสิบาทค่ะต่อมาครับมากันที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่พี่ดูหน้าเหรียญน,นะคะบล็อกคมคมชัดๆเลยนะคะลายเส้นคมค่พี่ดูคิ้วโค้งนะคะงดงามค่ะหน้าตาไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วในใดทั้งสิ้นนะคะพร้อมเรี่อมกันนะ้ำท่านได้รับนะคะ350บาทพอคะ่ะพี่พี่สามบาทนะคะปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะจะสิ้นปีแล้วนะคะท่านใดนะคะตามหาตามเก็บพระนะคะพี่พี่สะสมนะคะไม่พลาดนะคะน่คะ เมืองเพชรบูรณ์นะคะหลวงพ่อทบรายการนี้พร้อมเลี่ยมค่ะพี่เป็นเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะวันนี้แบ่งปันที่350บาทค่ะต่อมาค่ะมาที่รายการที่12นะคะอง์นี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดครองด่านนะคะมาพร้อมเลี่ยมกระเช้าค่ะพี่พี่นี่ค่ะเลี่ยมจับกระเช้าใต้ฐานนะคะกระเช้าเป็นเงินเก่านะคะท่านดารับวันนี้พิเศษให้เลย350บาทค่ะ 350บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่นี่ค่ะดูใต้าฐานนะคะใต้าฐานจะเลี่ยมเงินเต็มเลยนะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงปานวัด,วดคลองด่านค่ะองค์จริงงดงามนะคะพี่พี่รับประกันดาของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่าอีพีแล้วนะคะนี่ค่ะท่านได้รับนะคะ350บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13ค่ะองค์นี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นเหรียญแล้วก็พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ท่านใดสนใจนะคะปล่อยแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทนะคะเป็นเหรียญรรมขันนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะสวยนะคะพี่พี่นี่ค่ะองค์นี้องค์งามหน้าตาท่านชัดท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะวัดหนองโพนะคะพี่พี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการนี้น้องปล่อยให้เลยที่400บาทเท่านั้นเลยนะคะ400บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อกลวยชุตินุทาโรโนะคะเป็นเหรียญปี0ูน่ะพี่พี่จะได้รับพร้อมกล่องหน้ากล่องท่านอัขระไว้ชัดเจนนะคะพี่พี่สังเกตนะคะรอยจานค่ะนี่ค่ะเห็นรอยจานกันไหมคะรอยจานบนเหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะรอยจานยันอัขระท่านชัดค่ะดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะพี่พี่เหรียญพ่อกลวร,รายการนี้ท่านได้รับขอปอแบ่งปันที่4 5 0บาทค่ะ 450บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พี่เก็บกันให้ทันนะคะหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธานะคะด้านหลังเป็นหลังเต็มเลยนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่450บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่15นะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนของหลวงปู่ทิมะค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่พเลี่ยมกรอบลงยานะคะมีอักษรคำว่าทิมนะคะพี่พี่สวยมากๆเลยนะคะ ปีหนค่ะท่านได้รับนะคะ400บาทพอค่ะพี่พี่400บาทเท่านั้นท่านจะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยัน5ค่ะที่ระลึกสร้างสาราการเปลือยนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่16ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญเซมาของหลวงปูท่ทิมนะคะพี่พด้านบนนะคะเป็น สอนแล้วก็ลงยาสีแดงค่ะเรียนเซมาท่านใดสนใจนะคะลูกศิษย์ลูกหาลูกป,ปูทิมท่านเยอะพร้อมเลี่ยมนะคะวันนี้ไม่รอช้าค่ะขอไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์นี้แบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆดูคะ่ะเลี่ยมให้หนานๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมเลยนะคะพี่องค์นี้ได้รับไปนะคะบูชาได้เลยค่ะด้านหลังเป็นหลังยันหานะคะเรียนปี18ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมาเลขกที่17ค่ะองนี้นะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกเกษมเขมโกสุสานไตรักจังหวัดลำปางนะคะเหรียญปี18ค่ะพี่พี่หลวงพ่อกเกษมนะคะท่านใดสนใจนะคะนี่ค่ะพี่พี่ดูดวงตาจมกูกท่านโดง่งไม่ยบใดทั้งสิ้นนะคะใบหูท่านชัดะคะ่ะนี่ค่ะเหรียญสวยนะคะท่านใดรับนะคะค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะมูลทนทหารบกเจ็ดค่ะอง์นี้ต้องปล่อยให้เลยนะคะพี่พี่ที่400บาทค่ะ 400บาทเท่านั้นเลยนะคะ <_ an> เหรียญปี18ของหลวงพ่อเกษมค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่18ค่ะองค์นี้นะคะพี่พีเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะเป็นฐานบาบัวรอบนะคะพี่พ,พีนี่ค่ะฐานบัวรอบสองชั้นนะคะงดงามจริงๆค่ะฐานบัวรอบสองชั้นนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะพ,พี่ดูนะคะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะด้านข้างค่ะ เลียมให้หน,หนาๆเลยนะคะนี่ค่ะเป็นทานบัวรอบนะคะองคนี้ท่านได้รับปล่อยให้ที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทานจองกันให้ทันนะคะต่อมาค่ะเป็นหมาเล็กที่19ค่ะอง์นี้นะคะเป็นเหรียญเรียกกันว่าเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะพระครูควิสัยโซโพลหลวงปู่ทิมนะคะแล้วก็ เป็นอาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพีพ่ี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะนี่ค่ะเหรียญเป็นเนื้ออันประก้าง,งามจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยค่ะพี่พี่จมูกท่านดงๆนะคะใบหน้าท่านชัดนะคะลายเส้นคมค่ะเนี่ยเหรียญพุทธทุกคนซ้อนมาพร้อมเรื่มกรอบลงยานะคะพร้อมหูห่วงเลยนะคะพี่พี่ ด้านหลังนะคะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดค่ะองค์นี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันนะคะพี่พี่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพ,พี่รายการนี้นะคะท่านใดได้ไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเล็กที่ยี่สิบค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการนี้นะคะพ,พี่มาพร้อมเลี่ยงฝั่งพลอยเลยนะคะนี่ค่ะให้พี่พี่ดูนะคะ เป็นเลี่ยมฝั่งพลงดงามเลยนะคะท่านได้รับรายการนี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันให้ที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทนันจองกันให้ทันนะคะเป็นเหรียญลาบผ,ผลพูนทวีนะคะเหรียญพ่อโค้งค่ะลาบผลทวีนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมหมวห่วงเลยนะคะ400บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะวันนี้สนใจศรัทธาอยากช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขล้ะก็สายด่วนสาตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์091927153 091927153จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาด น,นะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ